ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มอีกแล้วนะคะ กับช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่ค่ะ วันนี้นะคะพบกับแหม่มนะคะ ก็มีเคล็ดลับนะคะในเรื่องของการดูแลผิวหน้าให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะสำหรับการดูแลผิวหน้าให้กระจ่างใสนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยต้องมีเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าของตัวเองอยู่แล้วแหละ วันนี้นะคะแหม่มมีเคล็ดลับเพิ่มให้มาอีกนิดนึงนะคะ ทุกขั้นตอนนะคะของการดูแลผิวหน้านะคะ ก็หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็คือจะทำอ่าเราก็เราก็จะมีโทนเนอร์สำหรับเช็ดหน้าใช่ไหมเช็ดหน้าก่อนที่จะลงเครื่องสำอางนะคะแหม่มก็ทดลองสูตรนี้ดูนะคะ ทดลองใช้อยู่ได้เพียงหนึ่งคืนนะคะ รู้สึกว่าอ่าก็คือเราตอนเย็นที่เราใช้ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็คือรุ่งเช้ามาเนี่ยมีความรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันเปล่งประกายดูสว่างใสขึ้นมานะคะอ่าระดับหนึ่งนะคะไม่ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ขาวจั๊วะเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะอันนั้นมันก็เกินไปอ่าแต่อันนี้รู้สึกว่าใช้เพียงหนึ่งคืนนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ สูตรนี้นะคะก็คือเป็นสูตรสำหรับการอ่าเป็นโทนเนอร์เช็ดหน้าที่อ่าแบบได้ทดลองใช้นะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะคะ นี่นะคะสำหรับอุปกรณ์ก็มีนี่ค่ะ ก็คือมะนาวกับน้ำเกลือนะคะ เพื่อนๆนะคะหลายๆคนเนี่ยก็คือนิยมที่จะเอาอ่าผลิตภัณฑ์ Clean Care นะคะเป็น normal saline solution เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คือใช้เป็นใช้ตัวนี้ในการดูแลผิวหน้าเนี่ยของเราอยู่แล้วนะคะ แต่แหม่มเนี่ยก็คือจะใช้กรดของวิตามินซีที่มันอยู่ในมะนาวเนี่ยนะคะ ช่วยดูแลผิวหน้านะคะ ให้ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ซึ่งใช้แค่วันละครั้งนะคะ ใช้ก็คือเป็นโทนเนอร์เช็ดหน้าก่อนนอนเพียงละวันละหนึ่งครั้งนะคะสำหรับวิธีการทำเนี่ยคือทำหนึ่งครั้งนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะแบบใช้ในแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ไปดูวิธีการทำได้เลยค่ะว่าแบบทำวิธีไหนนะคะ ถึงทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นเพียงในหนึ่งคืนที่ใช้นะคะ ไปชมกันได้เลยจ้า อันนี้แหม่มก็ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดหน้าก่อน แล้วแหม่มจะลองอ่าแล้วแหม่มจะใช้ไอ้ตัว cleansing นะคะ ก็คือที่เป็น cleansing น้ำเกลือกับมะนาวนะคะ คือเราสามารถสามารถที่จะทำเก็บไว้ใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะแหม่มจะใช้มะนาว มะนาวนะคะ ก็คืออัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ มะนาวเสี้ยวหนึ่ง บีบไปในถ้วยเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำเกลือ อันนี้คือเช็ดเสร็จอะแล้ว อ่าแหม่มแนะนำให้ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาตรงสีเขียวออกนะคะ มันจะเจาะรูพอดี เดี๋ยวแหม่มขอตวงน้ำมะนาวแป๊บนึงนะจ๊ะ มันจะได้แบบอัตราส่วนพอดี ก็คือน้ำมะนาว โอเคค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เราก็ใส่น้ำเกลือ เกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็ คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะแหม่มก็จะใช้ อันนี้ถ้าใช้ไม่หมดแล้วเนี่ย คือถ้าทำเยอะอ่ะ คือแหม่มแนะนำให้ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็จะใช้สำลีนะคะ ชุบลงไปเลยจ้ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เช็ดได้ทั่วหน้า สูตรนี้คือทิ้งไม่ อ่า ไม่นานนะคะ แหม่มขออนุญาตยกโทรศัพท์มาเป็นกระจกนิดนึงนะคะ ตอนทาเนี่ยมันจะความรู้สึกเหมือนแบบ ยิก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 จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะคะ ไม่เป็นไร ยิกยิกจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ โอเคค่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราเช็ดออกเนี่ย คือมันมีบางส่วนที่เราล้างไม่สะอาดอะ คือมันจะออกมาดำๆด้วย เช็ดหน้านี่คือสูตรนี้เนี่ยแนะนำให้ไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อืม วิธีการทำอ่ะไม่ยากเลย แล้ว อ่า แบบว่าผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าเนี่ยคือก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าของแต่ละบุคคลด้วย แต่ว่าของแหม่มเนี่ยคือเป็นคนที่เคยผิวหน้าเนี่ย ผิวหน้าแพ้ง่ายมากๆ แล้วตอนนี้ผิวแข็งแรงก็คือสามารถใช้อะไรที่เป็นแบบเป็นการดูแลผิวหน้าได้โดยที่ไม่เกิดอาการแพ้ใดๆเลยนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาผิวหน้าแล้วใช้อะไรไม่ได้ผลนะคะ ก็แหม่มเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วรู้สึกแล้วถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในผลิตภัณฑ์นั้น หรืออ่าไม่มั่นใจที่เราจะใช้อะไรให้ทดสอบการแพ้หรือการระคายเคืองผิวก่อนนะคะ ก็เวลาแหม่มทาแหม่มก็จะทาบริเวณนี้ก่อนนะคะ ที่มันใกล้กับผิวหน้ามากๆนะคะ ก็คือเวลาทาเนี่ยก็คือทาตรงนี้ทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาที นะคะ ถ้ามันไม่มีอาการระคายเคืองใดๆเนี่ยก็สามารถจะใช้กับบริเวณผิวหน้าของเราได้นะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ชื่นชอบแล้วอยากทดลองนะคะ อยากหน้าสว่างกระจ่างใสเพียงในหนึ่งคืนแรกนะคะ ก็สามารถเอาไปทดลองทำดูกันได้นะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องแหม่มตั้มแฟมิลี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ จะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันอีกค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย